รักแท้เพชรตางู กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ หมู่บ้านชาวประมงริมชายทะเล มีหาดทรายที่ขาวสะอาด ประดับด้วยโขดหินเล็กใหญ่ยาวเรียงรายตลอดแนว มีสะพานไม้ต่อยื่นเข้าไปในทะเล เป็นท่าน้ำสำหรับขึ้นลงเรือไปหาปลา ที่นี่เป็นเทียบท่าของบรรดาเรือประมง เรือเหล่านั้นจะเข้าเทียบฝั่งในตอนเช้าของทุกวัน ชาวบ้านในหมู่บ้านนี้ดำรงชีพหาเลี้ยงตัวด้วยการออกทะเลหาสัตว์น้ำ ปูปลาและหอยเป็นส่วนมาก และมีบ้างที่ทำงานอยู่บ้าน จากตอกสานแหเครื่องใช้ครัวเรือน นำไปขายที่ตลาดกลางหมู่บ้าน พอได้เป็นรายได้เสริม ทุกๆชีวิตมีความเป็นอยู่อย่างเย็นเป็นสุข ห่างจากชายหาดพอประมาณ มีเรือนไม้หลังเล็กๆ ที่นี่เป็นบ้านของชายหนุ่มคนหนึ่ง ซึ่งเขามีนามว่า นายอิน เขาเป็นหนุ่มชาวประมงหน้าตาดี และแสนขยันขันแข็ง เขาอยู่กับแม่ที่ชื่อจันดาเพียงสองคน นางจันดาผู้เป็นแม่นั้น นับวันก็แก่ชราลงเรื่อยๆ นางมักเปรยๆกับลูกชายเสมอว่า ตัวแกก็นับวันแต่จะโรยราลงทุกวันทุกวัน อยากจะอุ้มหลานกับเขาบ้าง ก็ไม่รู้จะมีโอกาสหรือเปล่า เพราะเจ้าลูกชายเอาแต่ขยันทำมาหากินไม่หยุดหย่อน จนไม่มีคู่สักที สาวสวยคนงามในหมู่บ้านของตัวเองหรือหมู่บ้านอื่น เขาก็ไม่เคยเหลียวแลเลย นางจันดาผู้เป็นแม่ พยายามเซ้าซี้ให้เขาออกเรือนสักที แต่จนแล้วจนรอด ก็ไม่ได้เรื่องราวจริงจังสักครั้ง เพราะเขาออกตัวเสมอว่า โธ่แม่ ข้าอยู่อย่างนี้ก็สบายดีอยู่แล้ว ไม่รู้จะหาความยุ่งยากเข้ามาในเรือนทำไมอีก หากมีแล้วเขาดูแลแม่ไม่ดีเหมือนข้า จะทำยังไง ใช่ไหมจ๊ะแม่จ๋า ว่าแล้วก็เข้ากอดเอวแม่ด้วยความรักใคร่ นางจันดาก็ลูบหัวอย่างเอ็นดู นางคิดไว้อยู่แล้วเชียว ว่าถ้าพูดเรื่องนี้ทีไร ลูกชายก็มัดปัดเรื่องบ่ายเบี่ยงตลอด นางรู้ว่าลูกชายรักและห่วงใยแม่มากที่สุด จึงไม่ยอมออกจากอกสักที และทุกๆเย็น ลูกชายจะรีบกูลีกูจอออกจากเรือน ไปออกเรือนทำงานอย่างขยันอดทนและกลับมาในตอนเช้า ระยะหลังๆมานี้ นายอินสังเกตเห็นว่า ในขณะที่เรือออกทะเล จะมีงูใหญ่ตัวหนึ่งสีแดงจัด ชอบที่จะว่ายน้ำเคียงคู่กับเรือไปตลอด ไม่ว่าเรือจะแล่นไปทางไหน งูนั้นก็จะตามไป เมื่อเขาชะโงกลงไปดู ก็เหมือนกับงูตัวนั้นก็มองตอบกลับมาด้วย เขาแปลกใจมาก พยายามเขี่ยออกไปให้ห่างๆ แต่ไม่นานมันก็ค่อยๆว่ายเทียบเข้ามาอีก เขาไม่ได้บอกเรื่องนี้กับใคร เพราะกลัวว่าหากพวกคนอื่นบนเรือรู้เข้า จะจับงูนั้นมาเป็นอาหารหรือเอาไปขายเป็นแน่ และทุกเช้าที่เรือหาปลาเข้าเทียบท่า งูนั้นจะตามมาถึงชายหาด แล้วสักพักก็จะว่ายกลับไป นายอินพูดกับตนเองว่า แปลกดี งูอะไรนะ ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย ท่าทางจะมีพิษมาก แต่ดูๆแล้วก็เหมือนเชื่อง ยังกับว่าเข้าฝั่งมาส่งเรา แล้วก็กลับไปซะอย่างนั้น และก็เป็นแบบนี้เรื่อยมา เช้าวันหนึ่ง ขณะที่นายอินกำลังเดินทางกลับบ้าน เขาได้พบงูตัวใหญ่สีแดงตัวเดิมนั้น นอนขวางกลางทาง มันถูกต้นไม้ทับที่กลางลำตัว ดูท่าทางอิดโรยเกือบหมดลมหายใจแล้ว ปกติหากเป็นคนอื่น จะหวาดกลัวสัตว์ร้ายอสรพิษแบบนี้ แต่ด้วยใจที่มีเมตตาและคุ้นเคยกับงูนี้ นายอินกลับรู้สึกสงสาร ที่มันกำลังตกอยู่ในความเจ็บปวด จึงเข้าไปช่วยอุ้มประคองตัวงู โดยยกต้นไม้ออก จากนั้นก็เฝ้าดูอยู่ครู่หนึ่ง เจ้างูก็เริ่มขยับตัว อาการค่อยๆดีขึ้น พร้อมๆกับชูคอสูงเปล่งประกาย มีแสงวูบวาบเจิดจ้าทั้งตัวจนชายหนุ่มแสบตา พลันนั้นเมื่อแสงจางลงก็ปรากฏเห็นว่า งูกลายร่างเป็นหญิงสาวงามหน้าตาอ่อนหวานมาแทนที่ ชายหนุ่มตกใจมากที่เกิดเหตุประหลาดขึ้น หญิงสาวนางนั้นเงยหน้าขึ้นมองชายหนุ่มด้วยแววตาเศร้า แล้วกล่าวอย่างนุ่มนวลว่า พี่ชายอย่าตกใจไปเลย ข้าก็เป็นคนเหมือนท่านนั่นแหละ แต่ที่ข้ามีร่างเป็นงูก็เพราะว่าข้าถูกสาป วันนี้ข้าเลื้อยขึ้นมาเที่ยวเล่นที่ชายหาดนี้ แต่เคราะห์ร้ายที่โดนต้นไม้ใหญ่ล้มทับ นายอินเห็นว่านางนั้นมาดีและพูดจาไพเราะ ก็พยักหน้าเหมือนพร้อมที่จะฟังเธอเล่าต่อ แต่ว่าเมื่อใดที่มีชายหนุ่มโสดมาสัมผัสร่างของข้าโดยตรงแล้ว คำสาปนั้นก็จะหมดอาถรรพ์ทันที แล้วท่านก็มาสัมผัสร่างของข้าเป็นคนแรก หญิงสาวกล่าวแล้ว พลางก้มหลบตาลงเอียงอาย นายอินรู้ทันทีว่า เพราะเขาเองที่เป็นคนถอนคำสาปนั้นให้นาง และบัดนี้จิตใจชายหนุ่มก็ว้าวุ่น เกิดความรู้สึกแปลกๆภายใน เขาไม่เคยเป็นเช่นนี้มาก่อนเลย ไม่ว่าจะพบหญิงสาวใดมา จึงได้ตอบนางไปว่า เออ ใช่ ข้าเป็นชายโสดที่ได้สัมผัสเจ้า นี่ นี่ข้าได้ช่วยถอนคำสาปนั้นแล้วหรือ นายอินมองหญิงสาวอย่างเกิดความรักแรกขึ้นมาจับจิต มันเป็นความรู้สึกที่เกิดขึ้นอย่างฉับพลัน โดยที่เขาก็ไม่เข้าใจ มันไม่เหมือนกับมองหญิงสาวอื่นอย่างผ่านๆ แม่นาง ทำไมข้ารู้สึกรักเจ้ามาก ข้ารักเจ้าจริงๆ ข้าก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ทำไมถึงรู้สึกเช่นนี้ ข้าคงจะอยู่ไม่ได้ถ้าขาดเจ้า นายอินเป็นคนซื่อ ก็พูดออกมาตรงๆ หากแต่คนฟังนั้นยิ่งสะท้านหวั่นไหวเมื่อได้ยินคำเหล่านี้ หญิงงามจึงบอกว่า ข้าก็ไม่อาจจะคัดค้านได้ เพราะท่านเป็นผู้มีพระคุณต่อชีวิตของข้า ถึงท่านจะไม่พูดออกมา ข้าก็ต้องตอบแทนพระคุณทุกๆอย่างอยู่แล้ว ข้าจะยอมทำตามที่ท่านปรารถนาทุกประการ เออ ถ้าอย่างนั้น หากแม่นางไม่รังเกียจ ข้าขอให้แม่นางไปอยู่ร่วมชีวิตกับข้าได้หรือไม่ หญิงสาวตอบตกลงด้วยความเต็มใจ นายอินได้พาสาวงามมาอยู่ร่วมกับนางจันดาผู้เป็นแม่ในบ้านเดียวกันอย่างมีความสุข นางผู้นี้เป็นกุลสตรีที่เพียบพร้อมทุกอย่าง ปรนนิบัติเอาใจสามีและแม่สามีอย่างไม่ขาดตกบกพร่อง ยิ่งสร้างความรักใคร่เอ็นดูให้นางจันดานัก ถึงกับเอ่ยปากกับลูกชายว่า มิเสียแรงที่ลูกยอมเป็นโสดอยู่คนเดียวมานาน ไม่ได้เหลียวมองสาวนางใด จนมาเจอเนื้อคู่พรหมลิขิตคนนี้ นางช่างแสนดีประเสริฐนักหนา ขอให้รักกันนานๆนะลูกแม่ นางจันดากล่าวอย่างปลาบปลื้ม ต่อมาไม่นาน หญิงสาวผู้ถูกถอนคำสาปก็ได้ให้กำเนิดบุตรชายคนหนึ่ง เด็กน้อยหน้าตาน่ารักน่าชัง และช่างเหมือนกับนายอินผู้เป็นพ่อราวกับพิมพ์เดียวกัน และนายอินกับนางจันดาผู้เป็นแม่ ก็ยิ่งรักและเอาใจใส่ลูกสะใภ้มากขึ้น เมื่อนางจะจับงานสิ่งใด นางจันดาก็ห้ามปรามไว้เสมอ เพราะหลังจากที่นางให้กำเนิดบุตร ร่างกายของนางก็อ่อนแอลงเรื่อยๆ ผิวพรรณเริ่มหยาบกร้านไม่ผ่องใส อย่าเพิ่งทำงานอะไรเลยลูก เพิ่งคลอดลูกใหม่ๆ ต้องอยู่ไฟก่อนนะ ไม่งั้นร่างกายจะไม่แข็งแรง ฟื้นตัวยากจะแย่เลยละ เสียงของนางจันดาบอกลูกสะใภ้ด้วยความเป็นห่วง คืนหนึ่งดึกมากแล้ว คืนนั้นนายอินไม่อยู่ เขาไปออกเรือทะเลตามปกติ นางจันดาไม่รู้ว่าตัวเองฉุกคิดอะไรขึ้นมา นึกเป็นห่วงหลานจับใจ จึงลุกขึ้นออกจากที่นอนไปที่ห้องของหลานชาย เมื่อเข้าไปก็ไม่เห็นแม่ของหลาน แม้จะมองหาจนทั่ว นางคิดว่าคงจะลงเรือนไปขี้ไปเยี่ยวกระมัง จากนั้นนางจันดาจึงเข้าไปเปิดมุ้งดูหลานซะหน่อย แต่ภาพที่เห็นนางจันดาถึงกับสะดุ้งสุดตัว ดวงตาเบิกค้าง เพราะมีงูตัวใหญ่สีแดงกำลังกอดรัดหลานตัวน้อยๆอยู่ งูนั้นชำเลืองตามายังหญิงชราอย่างสงบ ไม่ได้มีอาการดุร้ายแต่อย่างใด ถึงอย่างนั้น นางจันดาก็ล้มหงายลง แข้งขาสั่นปากคอแข็งค้าง ร้องอะไรไม่ออกสักคำ พยายามรวบรวมสติ และคลานลนลานออกมาจากห้องนั้นแทบไม่ทัน ห่วงหลานก็ห่วง กลัวนั้นก็แสนกลัว นอนตาแข็งไม่หลับ จนเช้าพอดีที่ลูกชายกลับมา นางจึงเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ลูกชายฟังทุกอย่าง นายอินตกใจมาก เพราะคิดไม่ถึงว่าจะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีก จึงรีบเข้าไปถามผู้เป็นเมียทันที เมื่อนางรู้ว่าทุกอย่างถูกเปิดเผยแล้ว ถึงกับทรุดตัวลงร่ำไห้แทบเท้าสามี นางพร่ำพรรณนาอย่างหมดเปลือกว่า ข้าขอโทษทุกอย่างพี่ท่าน ข้าผิดเองที่หลอกท่าน ใช่แล้ว ข้าเป็นงูทะเลที่มีฤทธิ์เดชมาก ข้าสามารถแปลงกายเป็นอะไรก็ได้ แต่ที่ข้าทำลงไปก็เพราะ เธอหยุดคำบอกและสะอึกสะอื้นอยู่พักหนึ่ง จึงกล่าวต่อว่า ก็เพราะข้าเห็นท่านแล้วแอบหลงรักท่านมาก ท่านคงจำได้ว่าขณะที่อยู่บนเรือจะมีงูใหญ่สีแดงตัวหนึ่งแหวกเวียนว่ายตามเรือไปตลอด งูนั้นคือข้าเอง ข้าอยากอยู่ใกล้ๆ อยากเห็นหน้า ข้ารักท่าน นางพูดให้ฟังอย่างไม่อายว่า ในวันนั้นนางทนไม่ไหวกับใจที่เรียกร้อง จึงขึ้นฝั่งมาเพื่อหวังจะไปหานายอิน แล้วแกล้งทำทีสร้างเรื่องขึ้นมาว่า ถูกต้นไม้ใหญ่ล้มทับ แล้วนายอินก็มาช่วยจริงๆ จนได้มาอยู่กันสมใจ นายอินได้ฟังคำจากนางผู้เป็นที่รัก ตนก็ยิ่งรักและสงสารมากขึ้น ถึงแม้จะรู้ว่านางไม่ใช่มนุษย์ก็ตาม ข้าคิดเสมอว่าสักวันความจริงจะต้องเปิดเผย แล้วก็มาถึงวันนี้จริงๆ วันที่ท่านรู้เรื่องนี้ ข้าไม่ใช่คน ข้าเป็นงู เป็นสัตว์เดรัจฉานไม่เหมาะสมกับท่าน ร่างกายของข้าณตอนนี้แทบดูไม่ได้แล้ว นางพูดอย่างอ่อนแรง มันหยาบกร้านเรื่อยๆ และจะกลายเป็นงูในที่สุด เพราะข้าขึ้นมาอยู่บนบกนานเกินไป ทั้งยังทำผิดมาสมสู่กับมนุษย์ ฟ้ากำลังลงโทษข้าแล้ว ข้าไม่สมควรอยู่ที่นี่ ถึงเวลาแล้วที่ข้าจะต้องจากท่านและลูกไป ทั้งสองต่างเสียใจที่เหตุการณ์นี้มันไม่น่าเกิดขึ้นเลย นายอินอุ้มลูกน้อย อีกมือก็โอบกอดเมียรัก น้ำตาไหลอาบหน้าแล้วกล่าวว่า ถึงแม้เจ้าจะไม่ใช่มนุษย์ แต่เจ้าก็คือเมียรักของข้า และเป็นแม่ของลูก ข้าเข้าใจ เพราะรักจึงได้เกิดเรื่องคู่ครองต่างสายพันธุ์แบบนี้ อนิจจา ลูกจะจากแม่ เมียจะพรากจากผัว ทั้งสองร่ำไห้ มันเป็นการตัดใจที่ไม่ขาด และฝืนความรู้สึกตัวเองมาก เพราะถ้าหากนายอินไม่ปล่อยนางไป นางก็อาจจะตายได้ เพราะนางไม่สามารถอยู่บนบกได้นานกว่านี้แล้ว พอตกเย็น นายอินก็อุ้มลูกน้อย และพาเมียไปส่งที่ชายทะเล ก่อนจะจากไปนั้น นางบอกสามีว่า หากลูกร้องไห้เพราะหิวนม ก็ให้อุ้มมาเรียกข้าที่นี่ กล่าวจบแล้ว ร่างของหญิงสาวก็กลายแปลเปลี่ยนเป็นงูใหญ่สีแดง แหวกว่ายจมหายลงทะเลไป ท่ามกลางสายตาของนายอินที่มองตามอย่างอาดูร นายอินเฝ้าเลี้ยงดูลูกชายอย่างทนุถนอม แต่เมื่อถึงเวลาหิว เด็กน้อยก็ร้องจ้างอแง ทั้งเขาและแม่ พยายามหาข้าวหาน้ำมาบดป้อนให้ แต่ลูกน้อยก็ยังร้องไห้จ้าไม่ยอมหยุด นางจันดาผู้เป็นแม่ก็พูดขึ้นว่า เจ้าหนูคงคิดถึงแม่และหิวนมมาก นายอินจึงตัดสินใจอุ้มลูกไปที่ชายทะเล แล้วก็ร้องหานางงู ไม่นาน นางงูก็ว่ายมาหา แล้วกลายร่างเป็นคนเพื่อให้นมลูก เด็กน้อยดูดดื่มอย่างหิวกระหาย สามีได้เล่าถึงความยากลำบากที่ไม่มีนมให้ลูกกิน นางงูโอบลูกไว้ในอ้อมกอดอย่างสงสาร แล้วบอกกับสามีว่า น่าสงสารลูกนัก หากพี่จะอุ้มมาหาทุกครั้งก็คงไม่สะดวก เอาอย่างนี้ ข้าจะยอมเสียดวงตาข้างหนึ่งเพื่อทดแทนน้ำนมจากข้า พูดแล้ว นางงูก็ควักลูกตาของตัวเองออกมา ไม่ทันที่นายอินผู้เป็นสามีจะห้าม แต่ช่างมหัศจรรย์นัก ลูกตานั้นมันกลายเป็นเพชรเม็ดโตสีแดงเท่ากับกำปั้น น้ำงามระยิบระยับ นางยื่นให้สามีแล้วบอกว่า เพชรนี้คือดวงตาของข้า ข้ายอมตาบอดข้างหนึ่งเพื่อลูกรัก เมื่อใดที่ลูกร้องไห้หิวนม จงเอาเพชรเม็ดนี้ให้เขาดูดแทนนม ลูกก็จะเติบโตแข็งแรงได้ ข้าคงต้องไปแล้ว เพราะข้าอยู่บนบกได้ไม่นานนัก ทั้งนายอินและนางงูต่างร่ำไห้ จากนั้นนางก็กลายร่างเป็นงูใหญ่ เลื้อยลงน้ำแหวกว่ายกลับไป นายอินยืนดูแผ่นน้ำที่หมุนวนอยู่พักหนึ่ง แล้วก็อุ้มลูกน้อยกลับบ้าน แต่ในระหว่างทางนั้นก็ได้พบกับกลุ่มทหารหลวงแห่งเมืองปัจฉิมนคร ที่ออกราชการมาตรวจตราความเรียบร้อยของชาวเมือง พวกนั้นเห็นเขาอุ้มเด็กกับถือเพชรเม็ดโตเดินมา ก็สงสัยนัก จึงเข้าทำการตรวจค้นทันที นี่เจ้านม เจ้าเป็นใคร ไปไหนมาทำไมถึงได้มีเพชรเม็ดใหญ่ขนาดนั้น เฮ้ย ท่าทางมีพิรุธนี่นา ได้มาจากไหนบอกมาสิ นายอินก็ตกใจไม่น้อย รีบเล่าความจริงทุกอย่างให้เหล่าทหารหลวงฟัง แต่ก็ไม่มีคนไหนเชื่อเลย ซ้ำยังบอกว่าต้องเป็นขโมยแน่ๆ อย่ามาแต่งเรื่องโกหกหลอกลวงพวกข้าเลย มีที่ไหนคนอยู่กับงูมีลูก แล้วควักดวงตาออกมากลายเป็นเพชร พวกนั้นต่างเสริมกัน ใช่ มันต้องไปขโมยมาจากท้องพระคลังหลวงแน่นอน เพชรเม็ดนี้ข้าจำได้ ต่างกล่าวหามาอย่างลอยๆ มิใหญ่ที่นายอินจะอธิบายและปฏิเสธยืนยันว่าไม่ได้ขโมย แต่ก็ไร้ประโยชน์ ต่างก็กรูกันจะเข้ามาจับ จนเขาต้องขอร้องวิงวอนว่า ถ้าจะเอาเพชรก็เอาไปเถิด แต่อย่าจับข้าไปเลย ข้ามีลูกน้อยที่จะต้องดูแล ลูกข้าไม่มีแม่ที่จะให้นม ทหารหลวงพวกนั้นจึงยึดเอาเพชรเพื่อเอาไปทูลถวายเจ้าเมือง เอาความดีความชอบ ฝ่ายนายอินเมื่อพาลูกน้อยกลับมา คืนนั้นทั้งคืนเด็กน้อยก็ร้องไห้ไม่หยุดเพราะหิวนมอีก ตนสงสารลูกมาก แต่ไม่รู้จะทำอย่างไร รุ่งเช้าจึงต้องพามาที่ชายหาด แล้วร้องหานางงูอีก นางปรากฏกายเป็นหญิงสาวที่ตาบอดข้างหนึ่ง นายอินเล่าเรื่องทุกอย่างให้นางฟัง นางงูก้มหน้าอย่างซึมเศร้าแล้วบอกสามีว่า เอาเถอะ ข้ายังเหลือดวงตาอีกข้างหนึ่ง ข้าจะมอบเพชรดวงตาให้อีก แต่นายอินกลับห้ามไว้ ไม่ยอมให้นางควักดวงตาอีกเป็นอันขาด อย่าห้ามข้าเลย มันเป็นกรรมของข้า ถึงข้าจะตาบอดไปตลอดชีวิตก็ไม่เป็นไร เพื่อลูกรักจะได้มีนมกินและมีชีวิตต่อไป ว่าแล้ว นางงูก็ควักดวงตาออกอีกข้างหนึ่ง มันได้กลายเป็นเพชรเม็ดใหญ่ทันที คราวนี้นางร่ำไห้ด้วยความเจ็บปวดนานแสนนาน ก่อนที่จะกลายร่างเป็นงูดำดิ่งแหวกว่ายน้ำไป นายอินก็ได้แต่ร่ำไห้ตาม เพราะตนไม่รู้จะทำยังไง แต่แล้วระหว่างทางกลับบ้าน เขาก็พบกับเหล่าทหารหลวงที่มาคอยดักอีกครั้ง พวกนั้นได้ยึดเพชรตางูจากเขาไปอีกจนได้ ทั้งๆที่เขาขอร้องอ้อนวอนว่า เป็นเพชรเม็ดสุดท้ายแล้ว มันช่างสร้างความโศกเศร้าให้แก่เขายิ่งนัก โธ่ลูกเอ๋ย เวรกรรมอะไรของเจ้านะ แม่ของเจ้าก็ยอมเสียดวงตาไปทั้งสองข้างแล้ว พวกทหารใจร้ายยังมายึดเอาไปหมด แล้วลูกจะมีนมกินได้ยังไง ต่อไปนี้พ่อจะทำยังไงดี คืนนั้นลูกน้อยก็ร้องไห้หิวนมทั้งคืน นายอินก็พยายามเฝ้าอุ้มกล่อม จนเด็กน้อยหลับลงด้วยความหิวโหย เช้ามาด้วยความกลัดกลุ้ม เขาจึงอุ้มลูกน้อยไปหานางงูอีก เพียงเพื่ออยากปรึกษาว่าจะทำยังไงต่อไป ระหว่างทางก็ได้พบกับทหารหลวงกลุ่มเดิมนั้นอีกจนได้ ตอนนี้พวกนั้นได้เข้าห้อมล้อมเขาไว้ เพราะคิดว่าเขาต้องมีเพชรเม็ดงามอยู่อีก แกไม่ได้เป็นคนธรรมดาแน่ แกต้องเป็นขุนโจรที่มีเพชรอยู่มากมาย ถ้าไม่อยากตายส่งมาให้ข้าซะดีๆ เร็วเข้า แม้นายอินจะบอกความจริงไปว่าไม่มีอีกแล้ว แต่ก็ไม่มีใครเชื่อ พวกนั้นกรูเข้าหมายจะจับตัว แต่เขาขัดขืนแล้ววิ่งหนีมาที่ชายหาด พวกมันที่มีมากยังตามมาทัน แล้วล้อมหน้าหลัง คนหนึ่งบันดาลโทสะ จึงเงื้อดาบจะฟันเขากับลูก นางงูซึ่งตาบอด แต่มีจิตสัมผัสรู้เห็นเหตุการณ์พอดี จึงเกิดความโกรธแค้นมากนัก จึงสำแดงฤทธิเดช พุ่งลำตัวยาวใหญ่ขึ้น ไปม้วนโอบรัดมัดเหล่าทหารเลวนั้นรวมกัน แล้วกระชากลงน้ำดำดิ่ง จมหายลงสู่ก้นทะเลลึกจนขาดใจตายกันหมด แล้วนางก็โผล่ขึ้นมาหาสามีกับลูกที่ชายฝั่ง ร่างงูใหญ่เกยตื้นนอนร่ำไห้ น้ำตาไหลพรากออกจากเบ้าที่ไม่มีดวงตา นางกล่าวกับสามีว่า เรื่องราวทุกอย่างที่ทำให้พี่และลูกเป็นทุกข์ เกิดขึ้นเพราะข้าคนเดียว ต่อไปนี้ท่านจะไม่มีข้า ลูกจะไม่มีแม่แล้ว ข้าขอตอบแทนและทดแทนความรักความห่วงใย ให้พี่อยู่อย่างสุขสบายกับลูก ด้วยการมอบสิ่งสำคัญชิ้นสุดท้ายจริงๆ ด้วยร่างกายของข้า เมื่อร่างกายของข้าแตกดับสลายไปแล้ว มันจะกลายเป็นทรัพย์สมบัติมหาศาล เพียงพอที่จะเลี้ยงดูพี่และลูกให้สุขสบายไปทั้งชีวิตได้ ข้าขอลาก่อน พลันร่างนางงูที่เลื้อยขดบนฝั่ง ก็ลุกพลึบด้วยเปลวไฟ มันแผดเผาไหม้ครู่หนึ่งแล้วมอดลง ปรากฏว่ากลายเป็นเพชรนิลจินดากองใหญ่ นายอินอุ้มลูกทรุดตัวลงร่ำไห้ด้วยความเศร้าโศก เขารู้ว่านี่เป็นการเสียสละครั้งยิ่งใหญ่อย่างยิ่งด้วยรักแท้ รักที่สามารถให้ได้ทั้งกายและใจ ต่อไปนี้เขาจะเลี้ยงดูลูกน้อยอย่างดีที่สุด ให้สมกับที่แม่นางงูมอบทุกสิ่งทุกอย่างให้ และให้สมดังคำว่า รักแท้เพชรตางู
ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องพาเพลินด้วยนะคะ ขอบพระคุณที่ติดตามรับฟังค่ะ